และพระราชาแห่งแสนใจบากายมาเข้ารบ และนั่งน้อมรับและก็ตามใจบางความที่มาคมแก่สี ธุระอะไรมาแต่ได้ไว้บาที่ นี่เจ้านี่จากคนตำบลเลย ชื่ออะไรมาจากไหนธุระอะไร ฮะ ข้าพระพุทธเจ้า ชื่อว่าแสงสุริยันพยาค่ะ อย่างประเทศนครปาลวาย อ้าวมาธุระอะไร ต้องการจะรับอาสาปราบขุนโจรเรียงสิงหา จะปราบขุนโจรเรียงสิงหาพยาค่ะ จะปราบได้เหรอ เจ้าแสงสุริยัน ถ้าจะปราบไม่ได้มันจะเดือดร้อนพวกโจรนี้มันจะยก ขบวนโจรปล้นประชาราษฎร์หรือฆ่าประชาราษฎร์ จะได้หรือไม่ได้นั้นนะไม่แน่นอนแต่ข้าพระพุทธเจ้า จะขอรับรองโดยเกียรติว่าจะพยายามจนหมดความสามารถพะยะค่ะ หรือจนหมดลมหายใจ คนนอนอ่ะ ชื่ออะไรอ่ะ ข้าพระพุทธเจ้า ชื่อขวัญเมืองครับ ขวัญเมืองครับ อยู่ที่ไหนอยู่นครปาดาวายครับ แต่แรกอยู่นครนี้ครับ อยู่นครนี้ครับ อ๋อ นี่พวกโจรมาอยู่ไม่ไหวครับอ๋อ อยู่ในเมืองอยู่ในนครนี้ครับ อยู่ที่ไหนอยู่ขวนทับ อ๋อ แล้ว นายก็นอนอ่ะอยู่ที่ไหนอ่ะข้าพระพุทธเหนียวชื่อสมอก็รับ ชื่อสมอ เขาว่าข้าพระพุทธเจ้า ไม่ใช่พระพุทธเหนียว โอ้ถ้าเหนียวเหนียวเจ้าเจ้าก็กินอีเหมือนกัน แล้วนายสมอนะอยู่ที่ไหนผมอยู่บ้านพูดก็รับ อยู่บ้านพูดก็รับ เอาเถอะ เวลานี้ทุกวันนี้ไปอยู่นครป่าแล้วว่าก็รับ เอาเถอะถ้าจะปราบได้ เรายินดีจะมอบหมายพระราชธิดาสาวให้หรือจะมอบบ้านมอบเมืองให้แก่เจ้าแสงสุริยัน พระยาค่ะ เอาละนะให้เดินทางไปปราบเถอะ พระยาค่ะ และพระราชธิดานารีลาแสนจะดีใจ เมื่อปีปากาไม่แลเปรปราเปรจอรา เงาวนาจรใหญ่ แต่ปราบได้พอจะมอบให้ราชกรุงไกลและยอดใจจะรองบาท บริจานะเป็นค่าใจ ในชีวิตและสามตาลิน จะก็รองมา เอ้ย มนุษย์นินนาแต่นาใหญ่ หน้าตาไม่ไปไกล ฉันจะขอบใจพี่ถ้ามาปราบขุนโจรเรียงสิงหาได้ น้องจะขอรองบาทบริจาเสด็จพี่แสงสุริยันจากที่รัก ให้น้อง ฉันชื่อว่า เทพราตรีให้เทพราตรีมั่นใจเถอะว่า พี่ยังมีลมหายใจเมื่อไรและพี่จะไม่ยอมให้ขุนโจรเรียงสิงหา คุกคามประชาชนอีกต่อไป ถ้าพี่หมด ลมหายใจนั่นแหละจำเป็นค่ะ เอาเตรียมตัวในหม้อในเมืองครับ และกราบพระราชารารานี ราชอมศรีและเทพราตรีสาม องค์กษัตริย์ก็ปักอยู่ปรางแก้วประวร น้ำมังงอนนึกกาหนึ่งน้าไปถึงใจ บนบานและสานเจ้าเทพรักษ์ บุญนักให้ช่วยพี่อย่าให้ชีวิตเสีย มาแต่ตัวและจนสมองเมืองต่างสร้างนายและพากายไปคีรี เรียงสิงหาว่าตัวยง ตัวยง รอคอยลูกน้องยังไม่กลับ ว่ารอคอยและลูกน้องยังไม่กลับ เป็นถูกตับใจอย่างไรจะไหนนะ หรือบางทีเจอเจ้าหน้าที่เสียชีวา แต่อะไรไม่กลับมาสักคนเลย สั่งไปปล้นปิดตลาด จนบัดนี้ยังไม่มา ตายหมดแล้วมั้ง ทำมานหลักหลวมตายหมด แปลก ทันใดนั้น แสงสุริยันได้ปรากฏขึ้นในซองของโจร สัญชาตญาณของเสือมันยกปืนคู่มือขู่สำนักตันทีหยุด อย่าเพิ่งกระดุกกระดิก ท่านอย่าเพิ่งฆ่า อย่าเพิ่งกระดุกกระดิกตาย เอาอีกคน หยุด
มาใจแย่กี้หนังแต่ห้อง เฮ้ยเลยแม่เอ้ยมันเล่นบ่ที่ ตายดำหนอง แรงเรือหยันจริงๆอ่ะ
อย่าเพิ่งกระดุกกระดิกนะตาย เอาอีกคนเลยหยุด
กูตายตำเหรียญข้าวหานะเรื่องตกใจกันนะเรื่องนั้น นั่น
นี่ เอ็งเป็นอะไร ไม่ได้เป็นอะไร ตำรวจไม่ใช่ทหารไม่ใช่อสไม่ใช่ อะไรตชดไม่ใช่ เอ้าเป็นอะไรไม่เป็นอะไรเป็นสามัญชนธรรมดา <laughs> คนนั้นเป็นอะไรอ่ะ
ผมไม่กับไม่เป็นไรเดียวไม่ ทีเดียวไม่บอสตาชุดไม่เป็นไร ชื่ออะไรชื่อเมืองกับ
เองแสงสุริยัน
ไม่เป็นอะไรนะไม่กับไม่เป็นไรกับไม่เป็นไรกับ แน่นะไม่แน่กับแน่เฮ้ยแม่เอ้ยแม่เหี้ยแดงลากูแม่ คนนั้นเป็นอะไรฉันเป็นดวงก็หรอก โอ้ ถ้าหมอเป็นรัดดวงไอ้เปรต
มันถามเป็นอะไรกูบอกเป็นดวงนะกู มันกูเป็นอะไรอื่นไม่เป็นอะไร เอาละมึงจะมาธุระอะไร ที่เดินเข้ามาเนี่ย ข้าพเจ้าต้องการจะมาพบขุนโจรเรียงสิงหา อ๋อ ต้องการจะพบขุนโจรเรียงสิงหาครับ <laughs> ได้ ท่านเลยครับใช่
แม่กูตกใจ แรงดีที่ตกใจวุบปุบปุบ หัวใจมีช็อกปรางปอดไปใช่ไหม
นี่ มึงธุระอะไร ข้าพเจ้าต้องการจะมาถามขุนโจรเรียงสิงหาถามอะไร ถามว่าท่านเป็นคนไทยมาแต่กำเนิดใช่ไหมใช่ พ่อแม่พี่น้องเกิดในเมืองไทย ถ้ามีลูกไหมมี มีเมียมีเมียแล้วก็มีลูก จากเมียมา20 ปี ลูกปัจจุบันนี้จะโตเป็นหนุ่มแล้วมั้ง ลูกถึงกี่คน2 คนด้วยกัน หญิงหนึ่งชายหนึ่ง พ่อแม่ท่านมีอยู่ในเมือง และเวลานี้ตายหมดแล้ว อ๋อเมื่อพ่อแม่ท่านตายท่านไปทำศพจอกผีไหม ไปได้เหรอไปก็มาฆ่าไปขังท่านน่ะ เมื่อพ่อแม่เจ็บป่วยท่านได้พยาบาลรักษาไหมไม่มีทางอ่ะ และเวลาเมียรักท่านมีสามีแล้วยังใครจะกล้าเอาวะ <laughs> เอากลับมาตายนั่นน่ะ
แม่มันแรงยาบจริงป่ะเนี่ย อมจูนล่ะจูนมันยาบเลยมันจีไปลามันยาบไปเลย
แล้วนี้ท่านเกิดในเมืองไทย เมียอยู่เมืองไทย ลูกเป็นคนไทยและศึกษาอยู่ในเมืองไทยปู่ย่าตายายอยู่ในเมืองไทยท่านขุนโจรเรียงสิงหา นี่ท่านทรยศต่อพื้นแผ่นดินถิ่นเกิดของท่านรู้ไหม ทำไมข้าจะไม่รู้ เอาแหละ ข้าพเจ้าต้องการให้ท่านเลิก ไม่มีทาง ทำไมนะ เราไม่รักพื้นแผ่นดินถิ่นเกิดของเราเราจะรักอะไร แต่มดแดงก็ยังห่วงรังของมันสุนัขก็ยังห่วงบ้าน มนุษย์เราที่ไม่ห่วงพื้นแผ่นดินถิ่นเกิดในคนนั้นเลวกว่ายิ่งกว่าสัตว์เดรัจฉาน เลวไปยิ่งกว่าสุนัข ทีนี้คนเราเป็นมนุษย์ไม่ใช่สัตว์เดรัจฉาน คำว่ามนุษย์คือสัตว์ที่เจริญ แต่ทำไมมนุษย์เราเน่ะ ที่ทำไมสัตว์เจริญกว่ามนุษย์สมุนี้เวลานี้ สุนัขดูสิอยู่บ้านไหนกินข้าวบ้านใคร แล้วมันซื่อสัตย์สุจริตต่อเจ้าของบ้าน ใครจะฆ่าไปมันเอาหอนให้เจ้าของมันรู้ว่าศัตรูมาแล้วนี่ และมนุษย์เราทำไมที่เป็นศัตรูซะเองอ่ะ ทำไมนะ ที่ท่านเป็นหนอนในสอบเกลือเนี่ย เราเป็นมนุษย์ เรารักพื้นแผ่นดินถิ่นเกิด เนี่ยพ่อแม่ท่านตายท่านไม่พยาบาลรักษาพ่อแม่ทุกคนเกิดมาต้องการจะให้ลูกได้เจ็บความป่วยความไข้ เมื่อยามเจ็บจะได้เห็นหน้าลูกเมื่อยามป่วยลูกจะได้ป้อนน้ำป้อนข้าวให้แต่นี่ท่านไม่ได้ป้อนข้าวป้อนน้ำให้พ่อแม่นี่ประการหนึ่งแล้ว ประการที่สองปลงศพยกผีพ่อแม่ ท่านไม่ได้ปลงศพยกผีพ่อแม่พ่อแม่จะฝากศพฝากผีกับใครเพราะท่านริเป็นโจรจึงไม่ได้ทำอะไรยังเป็นประโยชน์กับพ่อแม่และพี่น้องทั้งหลาย พ่อแม่ต้องผิดหวังไปที่เลี้ยงลูกหวังว่าจะพึ่ง และมีหนำซ้ำเมียรักก็ต้องวาเวอยู่เดียวดายเพราะผัวรักมากลายเป็นโจร นี่ท่านทรมานคนรักของท่านและมีหนำซ้ำท่านทำให้ลูกท่านมีปมด้อย ต่อไปข้างหน้าเขาจะว่าลูกมหาโจร ถึงลูกท่านจะทำดีสักแค่ไหนเขาจะเฮ้ยไอ้มหาโจรเนี่ยลูกท่านจะท้อใจเสียใจว่าลูกเป็นพ่อของเราเขาเป็นคนชั่ว อาจจะทำให้ลูกของท่านเป็นคนชั่วต่อวันข้างหน้าได้เมื่อความเจ็บใจและแค้นใจกันเนี่ยนี่เป็นทางโวที่ใจลูกจะเป็นคนชั่ว จึงฉะนั้นท่านกลับตัวกลับใจซะที่รักลูกรัฐบาลชุดนี้พร้อมแล้วจะอ้าแขนรับท่านรัฐบาลชุดนี้พร้อมแล้วที่จะให้ความเป็นธรรมกับท่าน เมื่อท่านไปต่อสู้คดีต้องรับใช้หนี้กรรม เมื่อใช้หนี้กรรมท่านกลับเป็นนักโทษที่ดีก็จะปลดปล่อยไปอยู่กับลูกกับเมียเมียจะได้อ้อมอกอ้อมแขนของผัว ลูกจะได้เห็นหน้าคำว่าพ่อ จึงฉะนั้นลูกของท่านเป็นท่านเป็นโจรในวันนี้ลูกของท่านจะได้นั่งเก้าอี้ตะวันข้างหน้าเมื่อท่านในการศึกษากับลูก เมื่อลูกเป็นผู้ดีสกุลของท่านก็ดีขึ้นนะ ลูกเป็นเจ้าใหญ่นายโตทำไมสกุลสูงขึ้นดีกว่าที่ท่านจะเป็นสกุลโจร เนี่ย เวลานี้ยังไม่สายเกินแค่ ชั่วและกลับดีได้มืดและสว่างบัณฑิตหรือปราชญ์เขาสรรเสริญเลิศ เนี่ยจึงฉะนั้นนะท่านกลับตัวกลับใจเถอะเพื่อความสุขของลูกความสุขของเมียเพื่ออนาคตของลูกและอนาคตของครอบครัว ขาดพ่อสักคนเดียวลูกจะเหลียวหน้าไปหาใครแม่หรือที่จะให้ความสุขกับลูกพอ เพราะนั้นจะหากินเป็นผู้หญิง จึงฉะนั้นท่านรักลูกรักเมีย รักพ่อรักแม่รักพื้นแผ่นดินถิ่นเกิดท่านกลับตัวกลับใจแต่รัฐบาลชุดนี้พร้อมไม่อ้าแขนรับท่านจะให้ความเป็นธรรมกับท่าน เราเป็นมนุษย์ไม่ใช่เราเป็นสัตว์เดรัจฉาน โถ่ แสงสุริยัน ข้าพเจ้าผิดซะแล้ว ข้าพเจ้าเลวยิ่งกว่าสัตว์เดรัจฉาน แม่ตายข้าพเจ้าไม่ได้เผาศพเลย ท่านเจ็บท่านป่วยไม่ได้พยาบาลรักษาท่านเลย เพราะข้าพเจ้าคิดผิดเห็นกรงจักรเป็นดอกบัว
จ้ะเห็นแรงเอานกร้อง
เมียรัก ที่เคยกอดนอน ลูก ที่ข้าพเจ้าให้สายเลือด
ร้อง ไม่ปักเอาเม็ดเอาปลาไม่ปักเอาปืน ก็กระทำจริงเงินแรงก็กันน่ะมึง ไอ้มันทำไม่จริงแล้วก็ทั้งพอกทั้งเคลทั้งหิวกันเปล่าเลย จนเดินมันนักหิวด้วยเลยเพื่อน มันทำไม่จริงนู่นแหละ ตั้งสั้นตั้งยาวลูกระเบิดแขวนเอวก็เลยหนังจีแม่ไม้จีแม่ข้าเลยมันจีตรงนี้เลย
เอาเถอะข้าพเจ้าจะให้ความเป็นธรรมกับท่าน แต่ท่านจะขอตัวว่าอย่าให้ขังท่านไม่ได้คนทำชั่วคนทำกรรมจะต้องรับบาปรับใช้หนี้กรรมใช่บ้างข้าพเจ้าพร้อมแล้ว ที่จะรับใช้หนี้กรรมที่ข้าพเจ้าทำเอาไว้ เอาเถอะฉะนั้นข้าพเจ้าจะทำ นำท่านไปคว้าพระเจ้าแผ่นดินเดี๋ยวนี้เฮ้ยท่านจะตัดคอแขวนคอ ท่านไม่ตกใจไม่ต้องตกใจพระเจ้าแผ่นดินองค์นี้มีความเมตตาพระมหากรุณาธิคุณกับปวงชนทั้งหลาย ท่านไม่ถึงก็จะฆ่าหรือแขวนคอท่านเขาบอกว่าออกไปแล้วเขาแขวนคอตายเนี่ย ไอ้นั่นเป็นเรื่องหลอกลวงต่างหาก ท่านออกไปดูสิถ้าแขวนคอข้าพเจ้าจะขอให้ท่านประนามด่าว่าข้าพเจ้าและจะขอให้แขวนข้าพเจ้าแทนท่าน
นั่นเขาไม่แขวนคอไปสมัยนี้มดทำไมแขวนคอแล้ว นั่น ยังมันก็แขวนเหือก อะไรปลาเดี๋ยวก็รวยพงก็เลยแขวนนั่นเลย ไอ้ลูกปลาไม่ใช่คนนี่
และเป็นจำนำบาลาวเลี้ยงสิงหาเสื้อตัวไร น่าสมบองไม้และปราบโจรา ใส่ป่าจะขว ว่าจะดีอยู่กับผู้ที่รู้ใจ ว่าจะร้ายอยู่กับคนที่ดูดันและผ้ากายัน และโจราไปเฝ้าเจ้าธานี เจ้าธานี และพระราชาเจ้า โจไร แล้วรายงานนายสาบลาตำรวจไปทวนที ตั้งแต่โจรามามอบตัวต่อท้าวเจ้าธานี ตาสุดแสนจะปลื้มปีติคนนาอ๋อท่านเลียงสิงหาเราขอบใจด้วย นะที่ท่านได้กลับตัวเป็นคนดีท่านไม่เห็นกรงจักรเป็นดอกบัว ขออภัยโทษความบาท ที่ความบาทดูหมิ่นและเหยียดหยาม หวังว่า คงจะเมตตาพระมหากรุณาธิคุณความบาท ความบาทได้ผิดไปแล้วครับความบาทจะขอน้อมรับโทษทัน หรือหนี้กรรมที่ความบาททำเอาไว้เอาเถอะท่านขุนโจรเรียงสิงหา เราพร้อมที่จะให้อภัยท่าน แต่ท่านจะต้องรับใช้หนี้กรรมความบาทพร้อมแล้วพะยะค่ะ เอาเถอะดีมาก เราทำอย่างนี้ดีคนเราต้นคดปลายซื่อนะบัณฑิตหรือปลายของสรรเสริญ มืดแล้วสว่างนี่บัณฑิตหรือปลายของสรรเสริญดีกว่าสว่างและมืด หรือ ซื่อและคด จึงฉะนั้นท่านกลับตัวกลับใจเนี่ยดีแล้ว นะ ท่านมหาราณี เอาไปโทษให้ความบาทเถอะ ที่คิดเห็นผิด และหมิ่นประมาท เราพร้อมที่จะให้อภัยท่านขุนโจรเรียงสิงหา และเราดีใจด้วยที่ท่านจะกลับมาเป็นพลเมืองดีของชาติ เรายินดีด้วยที่พร้อมที่ท่านจะเป็นพลเมืองที่รัฐบาลต้องการ นะรัฐบาลชุดนี้พร้อมที่จะให้ความเป็นธรรมกับท่านเสมอให้ท่านคิดซะว่ารัฐบาลเป็นมิตรที่แท้ของท่านและรัฐบาลเป็นพ่อของคนพระเจ้าอยู่หัวเนี่ยเป็นประมุขของประเทศชาตินี่เป็นพ่อของคนทั้งประเทศ และฉันน่ะเป็นแม่ของคนทั้งประเทศฉันพร้อมจะให้อภัยคนนะหรือเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขากับลูกทั้งหลายทุกๆคนน่ะโถ่ น้ำพระทัยทั้งสองพระองค์ เปี่ยมไปด้วยพระธรรม
รองยัก นี่กูใหญ่กันดีอะไรไอ้ห้องมันนี่ ไม่ใช่พอเท้าไอ้หม้อเดี๋ยวเหลือมันก็พี่อันสันไปนู่นต่อไปลาวแล้วพอเท้ากูไปเหยียดแม่เท้ามึงนี่เดี๋ยวมึงมันรู้นั้น
เอาเถอะเราจะให้ท่านรับโทษทัน พะยะค่ะความบาทพร้อมแล้วจะรับโทษทัน นะเป็นนันวาลาตั้งกังเรียงสิงหา และพระธิดา นาซาจะปริมใจ ในสวงสี ปีปราเปรียงสิงหาได้ในครั้งนี้ประชาชีจะเป็นสุขทั่วนคร เลยค่ะประชาราชจะเป็นสุขทั่วทั้งประเทศ เอาอะไรครับ ฟ้าหญิงหรือ พระราชายาพึ่งมาดีว่าเรียบร้อยแล้วไอ้พวกลูกสมุนลูกน้องมันก็ยังมากมายมันยังไม่หมดนะบางทีมันจะก่อตัวขึ้นอีก แต่ความบาปจำเป็นจะต้องลาไปสืบหาพ่อเลยสืบหาแม่ สืบหาพ่อไปให้แม่ ฮะ จะสืบหาพ่อไปให้แม่ ครับ ทานยังทำอยู่มากครับ อ๋อ และพ่อไปไหนพ่อได้จากซะนานนะ เราจะเดินทางสืบหาจริงฉะนั้นน่ะ ให้แต่งงานให้เสร็จแล้วก็ออกสืบหาพ่อไม่ได้ครับ ทำบวง สวมคอเทพราตรีไว้ลำบากครับ แล้วทำไมพี่ไม่ยอมแต่งงานกับน้องอย่างนั้นเหรอจะแต่งก็ จะแต่งนั่นแหละแต่งให้สืบหาพ่อแม่ให้พ่อไป พาไปยังได้กับแม่ซะก่อน อยู่กับแม่ซะก่อน จึงจะมาแต่งงาน เวลานี้อาหารภาระพ่อไม่รู้อยู่ที่ไหนแล้วมาแต่งงานจะอยู่กับเมียเนี่ย เดี๋ยวคนจะนินทาว่าไอ้แสงสุริยันนั่น รักเมียยิ่งกว่าพ่อ เท่านี้ ผัวคุณเสียใช่ไหมเนี่ย
แม่จัดคนขายพัดโลกเลี่ยนก็เลยตายโหง มันจะพุทธน้ำกันเองมันนะ ของเราเนี่ยมาจัดโลกเปล่าเลือน เลือนไม่ได้นี่ เลือนแวว เลือนเกลี้ยง โน่ก็เลยก็พุทธน้ำกันเองโรงเรียนก็เราไม่จัดไม่พุทธไรเดียวเลือน เลือนแววเลือนเกลี้ยง เลือนเกลี้ยงมันหีมามือเลย
จริงฉะนั้น ความบาทจะไงพระราชธิดาเทพราตรีเนี่ยไปศึกษาวิชาอยู่สำนักท่านพุทธดาบสจะพาไปควากว่ากับแม่ดอกควา อ๋อ ที่นี่เมื่อดอกคว้าสมัย ดอกคว้าพาไปควากไว้กับแม่ดอกคว้าเทพราตรีสำเร็จวิชาความบาทสืบหาพ่อพบมาอยู่กับแม่เราแต่งงานก็อยู่สบายใช่ไหมจ๊ะ ใช่ไหมจ๊ะ รักที่แท้รอได้ใช่ไหมจ๊ะ จ๊ะรอได้ไหมจ๊ะ อ๋อรอได้จะตกลงเลยครับพี่ จ้ะตกลงพูดอย่างนั้นนั่นจึงว่าคนรัก
ก็เลี้ยงกันนายคนที่นี่นะมันนะเลี้ยงกันดูดีๆก็ต้องลงแหละก็แต่งกันนายก็ว่าข้าวเราเถิดไม่แต่งไม่ได้ไม่แต่งเดือนนี้ไม่เอาเลยไม่แต่งไม่ได้จะมันอาจยุ่งเขา ไม่แต่งไม่ได้เลยไม่แต่งไม่ได้เลยอีโยแดงกับกูเมนเนี่ยไม่แต่งไม่ได้เลยจะดีแต่งเนี่ยจะดีแต่งเนี่ย ว่ากูแต่งมาเลยแต่งงานกันเดือนนั้นมันต้องงานเดือนแล้ว ฮันเดี๋ยวแค่ไปแต่งเดี๋ยวเลย ปรีด
แล้วตกลงนะจอมยง งาตาดับตัวแม่พุ่มบัวจะไปกับชายรักแน่นักนะ แม่เนื้อเนียนจะไปเรียนวิชาการในการดางามแลกจากแม่ไปจงกายันมันเปลี่ยนนานูโน และประสงค์คอยนัก นายกราบราชแต่ธานีใหญ่ ประมาณโดนอนุญาตรีบฆ่าใคร น่าต้องก้าวไทยเลยจากแต่ธานีเอาขอบใจในหม้อในเมืองครับ
นายจะขอบใจมันเรา
งากราบสักรอพักอยู่ประราช บ่าวนำป้อมดัดและเทพราศีดวงสามอด พร้อมหม้อเมืองละสองนายปากกายยอและรีบร้อนไปวัดว่า ทานไปครูรีบร้อนไปวัดว่า